แช่งแช่งให้เตือนให้เพื่อนได้รู้ว่าเราน่ามีรถแช่งแช่งให้เตือนเราใส่ต่อสู้แล้วบิดให้มันหมดแช่งแช่งให้เตือนแล้วไปยกล้อให้แลว่าเราสดแล้วว่าสุดที่ยอดทางพราวหลักกันไม้แต่วันนี้พี่ยังไม่สดแต่ว่ารถพี่ขึ้นไม่หดเรามาคลดกันแล้วเอาไม้หลักกันไม้แต่วันนี้พี่ยังไม่สดแต่ว่ารถพี่ขึ้นไม่หดเรามาคลดกันแล้วเอาไม้ ว่าไปรถ
ใส่พี่เบาไม่โยกให้ใบไม่ตำตาเพื่อนก็คงไม่ตาย
สวัสดีครับผมนายนิพนธ์เมยมงคลนะครับ
สวัสดีครับผมนายจักรพันธ์ สิงห์สำราญนะครับ
ก็วันนี้นะครับเราก็จะมาแก้ปัญหาในการรอคิวในโรงอาหารนะครับ
ปัญหาที่เกิดจากการรอคิวในโรงอาหารนะครับ
หนึ่งนะครับ มีจำนวน มาเข้าใช้เป็นจำนวนมากครับเลยทำให้แออัดกันครับสองนะครับคือ ระยะเวลาในการ บริการต่างกันนะครับ
ครับและสามนะครับคือการชำระเงินครับบางคนก็ชำระเงินโดยการสแกนจ่ายครับบางคนก็ชำระเงินด้วยเงินสดครับ ครับตามมาดูกันเลยครับการแก้ปัญหา
ต่อไปนะครับผมก็จะมาดูวิธีการแก้ปัญหานะครับเราก็ใช้แก้ปัญหาโดยการใช้ทฤษฎีคิวนะครับ
คำนวณจำนวน การแบ่งช่องที่เหมาะสมครับ
ดูนะครับเราก็ได้แบ่งช่องแล้วนะครับ
ครับ
มีทั้งหมด4ช่องนะครับ1 2 3 4ครับ
ครับ
ต่อไปนะครับเราก็จะเข้าแถวให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงครับดูครับ
ดูครับ แล้วก็การเข้าแถวก็จะทำให้แบบมีระเบียบขึ้นครับ แล้วก็สะดวกสบายครับ
นะครับ โอเคนะครับก็ต่อไปนะครับเราก็จะมาสรุปนะครับสรุปปัญหานะครับหนึ่งนะครับเก็บข้อมูลนะครับ ดูจำนวนของนักเรียนครับจำนวนช่องนะครับบริการและเวลาที่ใช้ต่อคนนะครับสองนะครับผมคำนวณเวลารอนะครับเราจะใช้ทฤษฎีคิวเนี่ยครับหาความหนาแน่นของคิวนะครับผมต่อไปนะครับสามปรับปรุงระบบนะครับเช่นเพิ่มช่องบริการที่มากขึ้นนะครับ และแยกโซนอาหารนะครับที่รอคิวนานกับอาหารที่ได้เร็วนะครับ4นะครับใช้ Pre-order หรือ QR code เพื่อลดเวลาสั่งซื้อนะครับ4นะครับคือเปลี่ยนวิธีจ่ายเงินให้เร็วขึ้นนะครับต่อไปนะครับผม
ครับ ใช้ Pre-order หรือ QR code เพื่อลดเวลาการสั่งซื้อนะครับเปลี่ยนการชำระเงินให้เร็วขึ้นครับ แล้วก็ ทดสอบและปรับปรุงเก็บข้อมูลใหม่ดูว่ายังมีปัญหาหรือไม่ครับ ครับ ผลลัพธ์นะครับ เวลารอคิวน้อยลง นักเรียนได้รับอาหารเร็วขึ้น ลดความแออัดในโรงอาหารครับ
ครับนะครับ ก็พวกผมขอจบการแก้ปัญหาในโรงอาหารเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ